อย่าทดสอบไฟที่ซ่อนอยู่ใต้เถ้าถ่านของคนใจดี ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เรามักหลงลืมคุณค่าของคำว่า เกรงใจ และรู้จักพอ โดยเฉพาะกับคนที่ใจดี สุภาพ และไม่ชอบมีเรื่องกับใคร เราเผลอมองความเงียบของเขาเป็นความยินยอม ใช้ความอดทนของเขาเป็นพื้นที่ทดลองนิสัยแย่ๆของเรา เราลืมไปว่า แม้คนที่อ่อนโยนที่สุด ก็มีขีดจำกัด คนใจดีไม่ใช่คนที่ไม่มีไฟในใจ แต่เขาเลือกที่จะไม่จุดมันขึ้น เพราะเขาเห็นคุณค่าของความสงบ เขาไม่อยากทำร้ายใคร แม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าวันหนึ่ง ไฟในใจที่คุณเคยเมินเฉย กลับลุกโชนขึ้นมา นั่นอาจไม่ใช่ความโกรธธรรมดา แต่มันคือเพลิงของความผิดหวังสะสม ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่าง แม้แต่สิ่งดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน และเมื่อถึงจุดนั้นคำว่าขอโทษ อาจไม่มีความหมายอีกต่อไป อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินแก้ จงเคารพน้ำใจของคนที่เลือกจะเงียบ อย่าใช้ความใจดีของใคร มาเป็นสนามฝึกนิสัยที่คุณไม่รับผิดชอบ เพราะบางครั้งคนที่เงียบ ไม่ได้โง่ ไม่ได้ไม่เจ็บ เขาแค่ให้โอกาสคุณอยู่ และโอกาสนั้นไม่ได้หนีตลอดไป